ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำสำหรับในคลิปนี้นะครับผมขอพูดถึงเกม Final Fantasy ครับซึ่งเป็นซีรีส์เกมที่ผมรักที่สุดในชีวิตแล้ว หลายคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าซีรีส์ Final Fantasy นั้นมีภาคหลักออกมาถึง สิบหก ภาคแล้วไม่นับ spin-off หรือภาคเสริมอื่นๆอีกนะครับที่มีเป็นร้อยร้อยภาคแถมไอซีรีส์เนี้ยมันยังมีเกมทุกแนวครับไม่ว่าจะเป็นเกมแอคชั่น Dark Souls เกมโดดร่มนะครับเกม Turn Based หรือว่าเกมฟาร์มกาชา เนื่องจากว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีอายุยืนยาวนะครับหลายสิบปีแล้วการจะทำเกมแนวใหม่ตามยุคสมัยมันก็ไม่แปลกแต่ที่มันแปลกก็คือมันทำเหี้ยอะไรออกมาแล้วมันก็เจ๊งทุกแนวครับซึ่งก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าเกม Final Fantasy เนี่ยไอแนวที่มันรอดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวภาคหลักครับซึ่งถ้าไม่ใช่ story เดิมที่มีเด็กหนวดมารอเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเป็นแนว turn-based ของแบบเก่านะครับต้องบอกเลยว่าเกมที่แบกซีรีส์นี้อยู่เนี่ยเหลืออยู่แค่ สอง เกมครับคือ Final สิบสี่ กับ Final เจ็ด Remake ซึ่งขนาดไอ้ Final สิบหก ที่ทำออกมาภาคล่าสุดนะครับยอดขายมันก็ไม่ได้สูงมากครับแต่ถามว่ามันรอดไหมมันก็พอรอดอยู่บ้างคือมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากจนถึงขั้นเจ๊งนะครับแต่มันก็แบบว่าอืมไม่ได้เป็นตำนานแล้วอะไรเงี้ยภาค สิบห้า ลงทุนไปเยอะนะครับแหมสร้างทั้ง figure อนิเมะหนังโรงนะครับสร้างทุกอย่างเขียนนิยายด้วยแต่ก็ได้แบบสิบล้านชุดเออโอเคโอเคก็กำไรนิดหน่อยครับแต่ลงทุนเยอะไปนิดนึงแต่มันก็เห็นได้ชัดแล้วว่าซีรีส์ใหม่ของ Final Fantasy นะครับมันไม่ได้มีน้ำหนักมากขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับการเอารีเมคของภาคเก่าๆที่มีฐานแฟนเดิมอยู่แล้วเนี่ยมาทำใหม่อย่างภาคเจ็ด Remake นี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับสร้างเสียงฮือฮาได้จำนวนมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงวงการเกม turn-based ให้เป็นรูปแบบใหม่นะครับทีนี้พอ Final เจ็ด Remake มันทำรีเมคแล้วมันรอดเนี่ยแฟนๆก็ให้การตอบรับอย่างดีนะครับมันเลยนำไปสู่คำถามถัดไปว่าแล้วต่อไปภาคอะไรจะรีเมคแล้วผมขอพูดไว้ณจุดนี้เลยนะครับสหายว่าผมเนี่ยเป็นแฟน Final Fantasy ภาค เก้า ครับถามว่าผมรัก Final Fantasy ทุกภาคไหมผมรักทุกภาคครับแต่ภาคที่มันมีความสำคัญต่อชีวิตผมมากที่สุดเนี่ยผมให้ภาค เก้า ด้วยช่วงเวลาที่ผมเกิดมายุคสมัยของผมหรือว่าเครื่อง Play วันที่ติดอยู่กับบ้านนะครับผมเริ่มเล่นภาค เก้า เป็นภาคแรกและมันก็จุดประกายความจินตนาการของผมมากขึ้นแน่นอนว่าถ้าถามผมอยากให้ภาคไหนมารีเมคมากที่สุดผมก็ต้องตอบว่าภาค เก้า ครับแต่แน่นอนว่าผมก็ไม่ใช่คนที่จะไร้เหตุผลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมก็เข้าใจดีว่าเรื่องธุรกิจมันก็เป็นเรื่องของยอดขายเนาะมันมี Final Fantasy ภาคอื่นที่ขายดีกว่าภาค เก้า แน่นอนครับถ้าตัดภาค เจ็ด ออกไปเพราะว่ารีเมคไปแล้วมันก็ยังเหลือภาค แปด ภาค สิบ ส่วนพวก gen เก่าๆมันก็มีภาคเสริมเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับภาคหนึ่งเนี่ยมันก็มีภาคเสริมที่ชื่อว่า Stranger of Paradise ไปเรียบร้อยแล้วนะครับภาค Chaos นะครับภาค สาม ก็รีเมคไปแล้วภาค สี่ ก็รีเมคไปแล้วมีภาค After Year ของภาค สี่ ด้วยก็ต้องมาลุ้นกันว่า gen เก่าจะเหลือภาค ห้า กับภาค หก นะครับแต่ดูทรงแล้วภาค หก เนี่ยก็มีแฟนคลับระดับโลกเหมือนกันนะคือคนที่ชอบเทล่ากับเซเลสเนี่ยมีไม่ได้น้อยๆเลยนะครับระดับโลกจริงๆยอดขายมันก็ของจริงของแท้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบในเชิงยอดขาย Final เก้า ของผมยังมีสิทธิ์ลุ้นมากกว่า Final หก ครับเพราะฉะนั้นถ้านับเรื่องคู่แข่งจริงๆแล้วภาคไหนมันจะแข่งกันบ้างกับการรีเมคในรอบถัดไป ผมให้ภาค แปด กับภาค สิบ ครับมีดีกรีสูงกว่า ด้วยความที่เป็นคนมีเหตุผลนะครับก็เลยมองเรื่องยอดขายแล้วก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่าอ่ะถ้า Final Fantasy เจ็ด Remake จนหมดแล้วนะครับภาคต่อไปที่จะ Remake เนี่ยก็ไม่ แปด ก็ สิบ ครับแม่งยอดขายมันฟ้อง แต่ถามว่ามีลุ้นอยู่ส่วนหนึ่งไหมก็มีลุ้นนะครับเพราะว่าเห็นอย่างภาค สาม กับภาค สี่เนี่ยมันก็ยังรีเมคสวนกระแสออกมาได้เลย และแล้วความคิดของผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นครับเมื่อมันมีข่าวลือครับว่า Final Fantasy เก้า จะมีการรีเมคครับซึ่งไอ้ข่าวบ้านี่มันก็มีมาหลายปีแล้วนะด้วยความที่ใจเรามันลุ้นอยู่แล้วอะแล้วมีข่าวลือแบบนี้มามันก็เชื่อครับใจมันก็แบบเฮ้ยมาเถอะมาเถอะมาแล้วว่ะมาแล้วโอกาสที่รอมานานเนี่ยแต่โอเคมันไม่ได้ลือแค่ เก้า อย่างเดียว มันลือพร้อมกับ Final Fantasy อีกภาคหนึ่งที่มันเป็นคู่แข่งตัวฉกาจก็คือภาค Tactics ครับแล้วตอนนี้ภาค Tactics เนี่ยมันอยู่ในอันดับไหนโอเคมันไม่สู้ เก้า แต่มันก็พอๆกันกับภาค หก ต่ำกว่าภาค หก นิดนึงแต่ด้วยความที่ Final Tactics อ่ะมันเป็นเกมเปลี่ยนวงการครับโอเค Final หก เนี่ยมันขายได้เยอะกว่าก็จริงแต่มันก็คือ อาร์ พี จี Turn Based ที่ในยุคนั้นเนี่ยมันมีหลายเกมแต่สำหรับ Final Fantasy Tactics แล้วเนี่ยการเปลี่ยนคลาสอาชีพการเล่น Strategy Turn Based เดินเป็นช่องๆเนี่ยเกมนี้มันทำออกมาได้ดีที่สุดในยุคนั้นแล้วครับหมายความว่าแม้ว่ายอดขายมันจะต่ำกว่าแต่ value ในการน่าเอามารีเมคให้มันเจ๋งเนี่ยมันอาจจะดีกว่าในสายตาของผู้พัฒนาครับผมก็เก็งคอรอและอ่าคู่แข่งเพิ่มมาอีกคนนึงแต่ไม่เป็นไรในนั้นมันมีภาค เก้า อยู่แม้มันจะมาคู่กับภาค Tactics ก็ตามทีนี้พอมีข่าวลือนะครับย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งอันนี้คือไม่ Official นะมันมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับเป็นโปรเจกต์แปลกประหลาดที่ใช้ชื่อช่องว่า Memoria Project ซึ่งได้ทำการลงคลิปเกี่ยวกับ Final Fantasy เก้า นะครับโดยใช้ชื่อคลิปว่า Final Fantasy เก้า Memoria Project ครับภายในคลิปนั้นนะครับก็เป็น teaser คร่าวๆครับเกี่ยวกับตัวละครหลักพ่อมดดำอย่างวีวีนะครับตัวละครมัสคอตสุดน่ารักประจำภาค เก้า นะครับกำลังเดินอยู่ในเมืองอเล็กซานเดรียเพื่อกำลังจะไปดูการละครครับซึ่งทั้ง sound บรรยากาศสีสันต่างๆนะครับรู้เลยว่าเป็นการรีเมคใหม่ครับเพราะว่าเกมเกมนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ Engine ของ Unreal Engine ไฟว์ ครับซึ่งก็คือเทคโนโลยีใหม่อย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกันกับภาค เก้า ในภาค เพย์ วัน นะครับพร้อมกับขึ้นโลโก้ว่า Memoria Project Final Fantasy เก้า Tribute ครับซึ่งทำให้แฟนเกมเนี่ยรู้ได้ทันทีนะครับว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ Official ครับแต่เป็นเกม fan-made ผสมผสานกับข่าวลือว่าตอนนี้กำลังจะรีเมค Final เก้า นะครับพอ สอง อย่างนี้มาผนวกกันนะครับความเชื่อที่ Final Fantasy เก้า จะรีเมคขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องคาดหวังจริงๆแล้วครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้าแล้ว fan-made เป็นคนทำเนี่ย Official ไม่ได้เป็นคนทำแล้วมันเชื่อถือได้เหรอจริงๆแล้วมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในโลกแห่งเกมครับโดยการยกตัวอย่างที่ให้เห็นภาพมากที่สุดก็คงจะเป็น Resident Evil สอง Remake ครับ โดยแรกเริ่มนะครับ Capcom ไม่ได้มีแผนที่จะรีเมคเกมภาคนี้ครับ แต่เกมภาคนี้นะครับก็ได้มีแฟนเกมเนี่ยรีเมคมันขึ้นมาครับ โดยเป็นเวอร์ชัน fan-made นะ แต่ได้รับเสียงฮือฮาและกระแสตอบรับที่ดีกับแฟนเกมครับ และพอ Capcom รู้ข่าวนี้นะครับก็เชิญทั้งทีมนี่แหละครับมาสร้าง Resident Evil สอง Remake อย่างที่พวกคุณได้เล่นกันในปัจจุบันครับ นั่นหมายความว่าถ้า Final Fantasy ภาค เก้า Project Memoria เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วทาง Square Enix มองเห็นนะครับเราอาจจะได้เล่นเกม Final Fantasy เก้า Remake จากทีมนี้ก็ได้ ซึ่งนั่นเป็นความหวังที่แบบจับต้องได้มากๆเลยเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ย้ำว่า สาม ปีที่แล้ว แต่ความเป็นจริงคือพอระยะเวลาผ่านเลยไป ข่าว Final Fantasy เก้า Remake มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างออกมาให้เราเห็นเลยครับ แม้ว่ามันจะมีสื่อข่าวเนี่ยคอยปั่นกระแสอยู่เรื่อยๆนะครับว่าแบบเอ้ยมีข่าวลือว่าพัฒนาอยู่จริงกำลังทำอยู่แต่ Official ของ Square Enix นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า confirm นะนะว่ากูกำลังทำอยู่ Square Enix ก็ลงเกมไปครับลงภาค สิบหก ไปลงภาค Remake เจ็ด ไปลงภาค Rebirth ไปอ่ะภาค สิบสี่ ก็ออก patch ใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วไอ้ถามว่า Final เก้า Remake กูเนี่ย Remake กี่โมง แต่ผมบอกเลยนะว่าข่าวลือมันมีมาทุกปีมีมาแบบว่าโอ้โหแบบสี่เดือนครั้งห้าเดือนครั้งมีมาแน่ๆ Final เก้า Remake อ่ะคือผมเขียนข่าวเกี่ยวกับเกมอะไรงี้ด้วยไงพอเห็นข่าวปุ๊บก็แบบอืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ่าเนี่ยมุกเดิมมุกเดิมกูรู้บางครั้งอาจจะเปลี่ยนวิธีเล่าบ้างว่าแบบเฮ้ย Square Enix เนี่ยมีการตั้งแผนก Final เก้า ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะกำลังพัฒนาอยู่จริงๆเวลามีคนปล่อยข่าวลือนะครับไอ้คนทำเพจทำข่าวก็ฮือฮาทำกันทำกันแบบโอ้โหความจริงอยู่ไหนเอา Official มายืนยันทีได้โปรดอย่างล่าสุดเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยก็มีลืออีกแล้วลือเหมือนเดิมจากคนเดิมเลยมาโพสต์ว่า Final Fantasy เก้า Remake กำลังทำอยู่นะครับเหมือนมึงโยนหินถามทางอ่ะมึงกลัวแฟนเกมไม่เล่นเหรอมึงทำออกมาใครๆเขาก็ซื้อแฟนเกมอ่ะอันนี้ผมพูดเลยนะแฟนเกม Final เก้าแม่งไม่เหมือนแฟนเกมภาคอื่นคือแฟนเกม Final นะครับถ้าคุณเป็นแฟนภาคเจ็ดภาคสิบภาคสิบสี่เนี่ยอันนี้มัน mass mass แบบ worldwide เวลาที่คุณจะทำอะไรเสิร์ฟแฟนเกมเหล่านี้นะครับคุณอาจจะต้องคิดให้มันรอบคอบหน่อยว่าเฮ้ยมัน worldwide จริงเปล่าวะเราคิดมา mass พอไหมวะมันตกคนทุกกลุ่มที่เคยเป็นอยู่ได้ไหมวะแต่ไอ้คนที่มันเป็นแฟน Final เก้านะครับแค่วีวีโผล่มามันก็ซื้อแล้วมึงคือแฟนเกมภาคที่มันไม่ mass น่ะแค่มันมีอ่ะมันก็ดีใจแล้วเว้ยมึงไม่ต้องมาอั้นแบบจะทำแล้วนะจะทำแล้วนะเตรียมตัวรับนะโอ้ยประกาศสักทีเดียวพอคุณกระเป๋าเงินที่เตรียมเงินซื้อเนี่ยอยากใหญ่ขึ้นแล้วเฮียพอมันลือเยอะๆเนี่ยผลลัพธ์มันคืออะไรรู้ไหมผลลัพธ์มันคือการที่เรารู้สึกว่าอืมถ้าข่าวลือออกมากูก็ไม่ฮือฮาแล้วมันเหมือนเป็นของตายอะว่าแบบมึงมาแบบนี้มา สามสี่ ปีแล้วอะต่อให้ข่าวลือออกมาแต่ Official ไม่การันตีอะไรสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมป่ะมันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือมันอาจจะไม่ได้ทำจริงๆก็ได้พอผมตัดใจไปแบบนั้นนะครับสุดท้ายครับวันที่แปดเดือนสี่ สองพันยี่สิบห้า Official แม่งเคลื่อนไหวไอสัตว์เพจ Official ครับออกมาโพสต์รูปภาพจากเกม Final Fantasy ภาค เก้า ต้นฉบับครับพร้อมกับแคปชั่นว่า if you know you know ถ้าคุณรู้คุณก็รู้แหมไม่ได้พูดอะไรไม่ได้บอกด้วยนะว่ารีเมคหรือไม่รีเมคแต่ลงให้แบบเหมือนลงเรียกน้ำจิ้มอะโยนหินถามทางว่าพวกมึงจะมีปฏิกิริยายังไงวะโอ้โหไม่โคตรน่าหมั่นไส้เลยคือใจมึงก็รู้ดีว่าข่าวลืออะมันก็มีอยู่ไม่ได้ออกมายอมรับว่ามีจริงหรือไม่ได้ออกมาปฏิเสธว่ามันไม่มีแล้วมึงก็แบบพอคนปล่อยข่าวลือไม่มีคนเชื่อแล้วแม่ต้องเอา Official มาลือเองไอ้สัตว์แล้วอ่านคอมเมนต์นะมันไม่ใช่แค่ผมคิดคนเดียวเว้ยคือคนทั้งโลกเขาก็คิดเหมือนกันหมดว่าณจุดจุดนี้มึงประกาศรีเมคเหอะอีเหี้ยมึงรอมานานมากนอกจากว่ามันจะไม่ได้ช่วยให้ข่าวลือมันหายไปแล้วเนี่ยมึงยังไม่มีการการันตีหาเหวอะไรทั้งนั้นกับชีวิตข่าวลือ Final Fantasy เก้า Remake ที่มียาวนานมากว่าสามปีเพจ Official ออกมาโพสต์ครั้งแรกในรอบสามปีว่า if you know you know ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย อ่ะโอเคโอเค fair fair ถ้าเกิดว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วนะครับเพจ Official เนี่ยเขาประกาศรีเมค Final เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เรารู้กันว่าผมถ่ายทำคลิปนี้ก่อนที่เขาจะประกาศรีเมคนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหลังจากนี้มึงยังไม่ประกาศรีเมคอีกก็ Square Enix เนี่ยเล่นกับหัวใจคนเป็นแฟน Final เก้าจริงๆนะ ตอนที่มันจะทำ Final เจ็ด Remake นะครับ ในตอนปี สองพันสิบห้า เนี่ย มันไม่ได้มีข่าวข่าวอะไรเลยนะ ในงาน อี ที อยู่ดีๆ ก็มีแบบเอ่อคนถือดาบเล่มใหญ่เดินเข้ามา กูนึกว่าเป็น Berserk พอขึ้นโลโก้ Final เจ็ด Remake ทุกคนแบบฮือฮาโอ้โหอลังการงานสร้าง พอได้รู้ปุ๊บความสุขมันก็อัดเข้ามาในเต็มหัวใจนะครับ ในขณะที่แฟนเกม Final เก้า อย่างกูต้องรอ สาม ปีแถมไม่มีอะไรการันตีชีวิตกูเลย หลังจากนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดในคลิปคลิปนี้แล้วครับ ผมขอพูดแค่ว่าขอให้มันรีเมคจริงๆเถอะ Final Fantasy เก้า ผมอยากเล่น แล้วสหายแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Final Fantasy เก้า Remake ครับว่าเออเขาจะออกมาจริงไหมอีกเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว หรือว่ามันเป็นการปั่นกระแสยื้อเวลาของ Official เพื่อให้เอ่อกระตุ้นยอดขาย Final เก้า ใน Steam หรืออะไรก็ว่ากันไป ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ผมอยากฟังความเห็นของสหายมากๆเลย ผมอยากรู้ว่าแฟนเกม Final เก้า มีอยู่กี่คน และเขาคิดเหมือนกันกับผมไหมหรือยังไง คือนอกจากข่าวนี้นะครับก็ยังมีเอ่อ Memoria Project นะครับที่ลงคลิปไว้เมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะว่าเออ Final Fantasy เก้า Remake ของเขาเนี่ยก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว มีซีนเดินในเมือง มีซีนหาของ มีซีนคุยกับ เอ็น พี ซี มี cutscene มีเสียงพากย์อะไรเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ถามว่า Final Fantasy เก้า Remake มันมีรูปร่างขนาดไหน ก็คงจะต้อง based on Memoria Project นี่แหละครับ หรือก็ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็น Official เลยก็ได้ Memoria Project อาจจะเป็นแค่แบบว่าเออทำของเขาสนุกสนุกเฉยๆก็ได้ คุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมได้นะครับ เรื่อง Final เก้า เนี่ยผมชอบมากเลยจริงๆ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผ่านเข้ามานะครับผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับถ้าคุณชอบการฟังผมนั่งบ่นแบบนี้ คุณสามารถกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคตด้วยนะครับเพื่อในวันข้างหน้าผมจะหาเรื่องมาบ่นให้พวกคุณฟังอีกนะครับบอกตามตรงว่าคลิปนี้เป็นอารมณ์ชั่ววูบมากๆครับเพราะว่าเลื่อนเฟซปุ๊บแล้วเห็นเพจ Official มันโพสต์แบบนั้นผมก็เลยอัดคลิปแม่งเลย อารมณ์เลยยังแบบคุกรุ่นอยู่นะครับแม่อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอ so long and good night นะครับสหาย